สวัสดีนะครับผมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอบถามอาจารย์นะครับว่า อาจารย์ครับเพราะอะไรครับที่อาจารย์ย้ายจากร้านเสริมสวยมาอยู่ที่นี่ครับผมเหตุเกิดขึ้นได้ยังไงหรือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ต้องย้ายมาครับ
สวัสดีครับนะครับอาจารย์โอเทพนิมิตนะครับผมเทวาลัยมหาเวทเทพนิมิตนะครับผมคือจุดเริ่มต้นในการที่ว่าย้ายมาจากตำหนักเก่าแล้วก็มาอยู่ที่ปัจจุบันคือเทวาลัยเทพนิมิตมหาเวทนะครับผมมันมีเหตุคือนิมิตนะครับใช้คำว่านิมิตอีกนั่นแหละนะครับเราถือว่าได้ฉายาคำว่าเทพนิมิตเนี่ยอะไรที่ค่อนข้างกับนิมิตคือเกิดขึ้นจากการนิมิตฝันนะครับผม นิมิตว่า มีพญานาคสองตนนะครับพญานาคสองตนหรือสององค์อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสีเขียวกับสีตอง พญานาคสีเขียวกับสีตองเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายทั้งคู่เลยนะครับสีเขียวกับสีตองเพราะเราเห็นเหมือนในนิมิตมันเป็นพญานาคเลื้อยขึ้นมาบันไดบ้านแล้วขึ้นมาเป็นตำหนักที่เราได้อยู่แล้วก็อยู่ๆกลายเป็นคน แต่ว่ามีเหมือนว่าก็มีรัศมีในตัวของเขาแต่งชุดเหมือนในวรรณคดี เสื้อไม่ใส่มีสังวาลมีมงกุฎมีกำไลแขนเป็นพญานาคข้อขาข้อแขนนี่คือสร้อยสังวาลเป็นพญานาคนะครับมาบอกอาจารย์นะครับว่าต่อไปเดี๋ยวจะมีสถานที่ที่ทำกิจโดยตรงที่เป็นของตัวเองซึ่งในนิมิตอาจารย์ก็ดีใจมากนะครับพอถึงว่าเราอยากมีบ้านมีอะไรเป็นของตัวเองนะครับตอนนั้นคือเช่าบ้านก็อยู่เป็นร้านเสริมสวยข้างล่างนะครับผม ถือว่า เราถามว่าเราต้องทำยังไงล่ะต้องยังไงถึงจะมีบ้านเป็นของตัวเองเราไม่ใช่คนรวยนะเราไม่มีเงินเราไม่มีตองเรามีแค่ประตังตัวเองแค่เลี้ยงดูตัวเองไป วันๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไม่ได้มีเงินเก็บอะไรเลยนะเราจะเอาตังมาจากไหนตอนนั้นตอนที่ทำงานบริษัทจ้างออกก็ไม่ได้ก็ไม่เยอะนะครับแสนกว่าบาทนะครับแค่นั้นเองและเราต้องช่วยเหลือทางบ้านต้องส่งให้แม่ใช้ด้วยพ่อแม่ใช้ด้วยทางบ้านอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับตอนนั้นซึ่งเข้ามารุมล้อมหลายสิ่งหลายอย่างคือพูดตรงๆนะครับผมทีนี้ถามว่าอาจารย์โอย้ายจากที่โน่นมาอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ย ที่เทวาลัยเนี่ยเกิดการนิมิตนะครับเพราะหลังจากที่เคยเล่าว่าเราได้พระมาถุงหนึ่งแล้วก็เราสะสมไว้บ้างตอนที่เรา ยัง นะครับคือทำงานบ้างอะไรบ้างชอบพระอะไรบ้างคือเก็บมาเรื่อยๆจากปู่ย่าตายายให้บ้างหาเองบ้าง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผม นี่แหละเกิดการนิมิตนี่แหละที่ว่าบอกว่าพญานาค มาปรากฏกายสองตนหรือว่าสองพระองค์ให้เห็นนี่แหละแต่ละเราไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรเพราะว่าหน้าตาเหมือนท่านอายุ24 25หน้าตาหล่อเหลาผิวขาวป่องใสมีบารมีรัศมีเป็นสีทองสีเขียวนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับผมหน้าตาหล่อเหลามากนะครับแต่เราไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรเพราะท่านไม่ได้บอกแต่เราถามว่าเราจะเอาปัจจัยมาจากไหนล่ะ มาซื้อบ้านมาหาเคหสถานใหม่แกบอกให้ไปดูก่อน ให้ไปดูก่อนว่าชอบตรงไหนทั้งๆที่เราไม่มีเงินสักบาทเลยพูดตรงมีเงินอยู่10,000 กว่าบาทในบัญชีนะครับอาจารย์โอกล้าพูดเลยมีเงิน10,000 กว่าบาทในบัญชีแล้วเราไปหาบ้านเราไปด้วยนิมิตของเราเราไปหาบ้านคิดดู นะครับไปหาบ้านแล้วเรามาเห็นตรงนี้เนี่ยที่นั่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยมาเห็นตรงนี้มันเป็นที่กองที่เขาเก็บขยะเก็บถังปูนเก็บปูนเก็บอิฐ หินดินทรายที่เขาไว้สร้างในหมู่บ้านหลังอื่นเพราะเขาสร้างเสร็จแล้วแต่ที่ตรงนี้ที่อาจารย์โอนิมิตอ่ะมันยังไม่ได้สร้างแต่มันเป็นกองหินกองขยะที่เขาไว้เก็บปูนจากที่เขาไปก่อสร้างตรงอื่นก่อนแล้วก็ขยับกระเยื่อนมาถึงจะสร้างตรงนี้แล้วก็ปากนี่พูดไปแล้วว่า อ่ะมัดจำเลยมัดจำ 5,000 เลยมั้งตอนนั้นอ่ะถ้าจะไม่ผิดมัดจำก่อนว่าเราเอาบ้านตรงนี้ทั้งๆที่เราไม่มีเงินเลยนะครับแล้วต้องคิดในใจว่าแล้วกูจะหาเงินมาจากไหนเนี่ยมาผ่อนบ้านก่อนเพราะมันต้องมัดจำแล้วก็มันต้องผ่อนประมาณ9 เดือนหรือว่า8 เดือนอะไรตรงนี้แหละถ้าจำไม่ผิดเพราะบ้านมันต้องสร้างเรื่อยๆแล้วเราต้องผ่อนตามหลังลักษณะมันเป็นเหมือนดาวบ้านอะไรสักอย่างฉันก็ไม่เข้าใจ ทีนี้ <laughs> นะครับผมแล้วก็มานิมิตพอหลังจากนั้นคืนต่อไปที่ว่านิมิตฝันก็คือมานิมิตฝันอีกว่ามีพญานาค2 ตนนี่แหละแล้วก็มีปู่ฤาษีด้วยนะตามมาทีหลังมีปู่ฤาษีตามมาด้วยบอกว่ามีอะไรดีก็เอาออกมาเผื่อคนก็จะได้ร่วมทำบุญ แล้วอาจารย์โอก็คิดว่ามีอะไรดีเนาะมันไม่มีอะไรมีอะไรที่คิดว่าทำแล้วไม่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเอามาขายได้ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายห้ามไปปล้นห้ามไปฆ่าห้ามวิ่งราวห้ามชิงทรัพย์ห้ามหลอกลวงเอาของผู้อื่นนะครับโดยไม่ <coughs> ก่อให้เกิดเป็นความผิดอะไรประมาณนี้ทีนี้อาจารย์โอก็ตื่นนะครับตกใจตื่นนะครับเหมือนว่าตกใจตื่นนะครับตกใจตื่นแล้วก็พิจารณาว่าตอนเช้ามานั่งสมาธิอยู่ แล้วก็เล่าให้ลูกศิษย์ฟังหลายๆท่านนะครับว่าอาจารย์โอทำไมฝันแปลกๆทำไมฝันว่าอาจารย์โอจะได้ยกย้ายบ้านจะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่เพราะซึ่งนั้นเราปฏิบัติมาประมาณ 2-3 ปีนะครับหลังจากนั้น 2-3 ปีนะครับปฏิบัติที่ว่าก่อนที่จะนิมิตฝันเรื่องพวกนี้แต่พอเริ่มฝันมันก็ปฏิติประต่อเหมือนมันเร็วอ่ะมันเร็วมันเร็วรวดเร็วมากในการที่เรานิมิตขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับว่านึกขึ้นได้ว่าเรามีพระที่เราเคยสะสมอยู่นี่หว่าก็ลองไปหาพระมารื้อดูถ้าเราไปขายเราก็ไม่ได้หลอกลวงนี่หว่าถ้าใครชอบเขาก็บูชาไปแล้วก็พอมานึกขึ้นได้ว่าเอ้าตู้ใส่พระมันก็ยังไม่มีเลยจะไปวางแผงวางอะไรหน้าบ้านมันก็ไม่ใช่แล้วอยู่ๆมี พี่นัทโตมานะครับชื่อว่าพี่นัทนะครับขออนุญาตเอ่ยนาม พี่นัทโตมานะเป็นคนใต้นะครับเป็นคนจังหวัดโตมาว่าจะเอาตู้ไหมมีตู้โทรศัพท์อยู่นะแล้วพี่ตู้นี้สามารถวางขายพระด้วยนะเผื่ออาจารย์โอน้องโอจะ วางพระเผื่อได้ขายหน้าบ้านทั้งที่อาจารย์ไม่ได้เล่าให้แกฟังเลยเหมือนมันแกเหมือนเทวดาจัดสรรอะไรก็แล้วแต่ จ่ายให้แก500เพื่อให้รถ2 แถวจากปากน้ำนำมาส่งที่นี่อะไรประมาณนั้น จากก็เรียกว่าพระประแดงนะครับพระประแดงมาส่งที่นี่บางบ่อนะครับโทษนะ ทีนี้ พอวันรุ่งพออีกวันหนึ่งจันโอก็เอาพระที่เก็บไว้มาวางใส่ตู้เป็นพระสมเด็จอยู่ประมาณ5 องค์นะครับผมมาใส่ตู้ประมาณ5 องค์ ใส่ตู้แล้วก็หยิบ หยิบไป3เหลือแค่2องค์วางเอาไว้แล้วก็วางประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับวางไปด้วยแล้วก็นั่งเล่นกับพี่เขาที่เขาเลี่ยมกรอบพระหน้าบ้านนะครับตรงนี้อาจจะพี่เหยียดก็ดีพี่บ่าวก็ดีนะครับตอนนั้นเอาพระมาวางหน้าบ้านนะครับพอวางหน้าบ้านเสร็จมีท่านหนึ่งขี่รถมาเข้ามาแล้วมาเห็นพระมาเห็นอะไรในตู้หรือหลายสิ่งหลายอย่างในขณะนั้นเห็นแล้วท่านก็เกิดความพอใจว่าขายไหมปล่อยไหมอะไรไหมนะครับ ขายไหมปล่อยไหมพระที่วางไว้บอกว่าก็ปล่อยแต่ว่าปล่อยแปลงนะครับเพราะว่าออกจากงานไม่ค่อยมีเงินอยากจะมีบ้านใหม่อะไรประมาณนั้นเราก็บอกตามความรู้สึกเราที่เรานิมิตนะครับและจุดธูปเรียบร้อยว่าถ้าวันนี้ขายได้ขายปล่อยพระได้ยันโอก็จะหยุดทำ หยุดวางไม่ต้องเอาพระมาวางอ่ะหยุดไปตั้งอาทิตย์หนึ่งอยู่ๆปล่อยได้จริงนะครับวันนั้นได้แสนกว่าบาทนะครับได้แสนกว่าบาทแล้วก็พอหลังต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็คือย่อๆนะครับ หลังจากนั้นประมาณ15 วันอาจารย์ก็ขายได้เป็นล้านนะครับขายได้เป็นล้านปล่อยได้เป็นล้านนะครับอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เราได้ปัจจัยมาเพื่อมาชำระโดยการผ่อนบ้านตรงนี้ผ่อนมาเรื่อยๆเพราะบ้านมันยังไม่ได้ขึ้นก็คือผ่อน 18,000 18,000 18,000 18,000 อะไรประมาณนั้นนะครับมาเรื่อยๆจนบ้านตรงนี้สถานที่นี้คือขึ้นมานะครับขึ้นมา ก่อสร้างขึ้นมาเป็นอาการอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าปัจจัยก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยการที่ว่าด้วยอิทธิปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างเลยทำให้เราย้ายมาอยู่ตรงนี้กลายเป็นอาจารย์ได้ทำหน้าที่ก็คือ ถือว่าได้ทำหน้าที่เป็นทางการว่าเปิดรับลูกศิษย์ทุกท่านด้วยการดูดวงทำนายทายทักแล้วก็เกิดการได้สักยันต์ขึ้นมาแล้วก็ปลุกเสกของแล้วก็รักษาช่วยเหลือคนนะครับแต่ถามว่าในการทำพิธีในครั้งนั้นเราทำพิธีด้วยการที่ว่าเราไม่ได้ว่าเราต้องเชิญเทวดาลงมาประทับร่างแต่เราได้กล่าวราชโองการด้วยการจุมนุมเทวดาบอกกล่าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามลำดับขั้นตอนในตำราองค์การพรหมหรือว่าองค์การครูศักดิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับนี่เราทำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยขาดด้วยการว่าเจิญครูด้วยการสมมุติตนแล้วก็ทำหน้าที่โดยการเป็นอาจารย์โอ เหมือนอย่างที่อาจารย์โอเป็นอยู่ ขณะนี้นะครับแต่อิทธิปาฏิหาริย์หลังจากนั้นมีมากมายเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่า10 กว่าปีก็สามารถที่จะเล่าได้และจำความได้ทั้งหมดและถือว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ในความเชื่อความศรัทธาในสภาวะมีจุดยืนเป็นของตัวเองตนเป็นที่พึ่งตนพินิจพิเคราะห์พิจารณาเอาปัญญามาดำเนินชีวิตในปัจจุบัน จนมาอยู่ที่เทวาลัยจนกลายเป็นเทวาลัยเทพมหาเวทเทพนิมิตปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเรื่องราวเยอะแยะมากมายอิทธิปาฏิหาริย์108ปัญหา108เรื่องที่เข้ามากระทบกระทั่งในตัวของอาจารย์โอเองก็จะเล่าเป็นจดให้ฟังเพื่อได้เป็น บทบาทในการดำเนินชีวิตของคนที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อพระเวทคาถาอาคมพระเวทมนตราศึกษาอักขระหรือรูปยันต์อะไรต่างๆหรือการลงนะเมตตาการเสริมดวงการทำนายทายทักการปลุกเสกเลขยันต์หรือว่าการรักษาคนเดินของหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในศาสนิ สนพิธีในความเชื่อบางสิ่งบางอย่างเราได้บันทึกไว้ในตำราแล้วก็เอาตำรามาใช้ ศึกษาขึ้นมาเองบ้างออกแบบเองบ้างแล้วก็เอาคาถาคมยันลายยันจากตำหนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นบ้างนะครับได้ขอก็บูชามาบ้างวาดเองบ้างออกแบบบ้างคิดขึ้นมาเองบ้างหลายสิ่งหลายอย่างบางอย่างก็นิมิตขึ้นมาเองด้วยการนำมาใช้ในปัจจุบันนี้นะครับถือว่า เรื่องราวมีมากมายนะครับพอมาอยู่สถานที่เทวาลัย มหาเวทเทพนิมิตอย่างนี้คือเรื่องราวมากมายที่จะเล่าให้ท่านฟังนะครับเพราะเราต้อนรับ ศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็มีหลายเรื่องราวที่เราได้สัมผัสมีทั้งดีทั้งไม่ดีมีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มากระทบกระทั่งนะครับก็เดี๋ยวสามารถที่จะเล่าให้ในคราวต่อไปได้นะครับว่าเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยเรื่องพญานาคมีจริงไหมสำหรับอาจารย์โอมีจริงเพราะอาจารย์โอได้นิมิตจริงๆนิมิตเห็นจริงๆนะครับแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่ก็เรื่องเล่ามากมายกว่าจะได้เป็นเทวาลัยมหาเวทเป็นอาจารย์โอเทพนิมิตในวันนี้ก็ถือว่าเรื่องเล่ามากมายจริงๆสำหรับคนที่เชื่อเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เชื่อเรื่องเทวดาและก็การสักการะบูชาครูในการปฏิบัติของอาจารย์โอหรือว่าใครอยากรู้เรื่องราวก็สามารถติดตามได้นะครับเดี๋ยวจะเล่าไว้เป็นจดๆเพื่อเป็นสามารถวิจารณญาณได้ว่าของเหล่านี้มันมีจริงแน่นอนนะครับโดยที่ไม่ต้องโมเมนะครับอาจารย์โอก็ถือว่าทรงพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือเราไม่ใช่ร่างทรงแต่เราก็ทรงญาณเราเชื่อว่าเทวดามีจริงแต่ทำไมถึงเราไม่เป็นร่างทรงเพราะว่า เราเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วพินิจพิเคราะห์พิจารณาปัญญาเกิดแต่เทวดามีจริงอาจารย์โอก็อยากทรงเหมือนกันแต่ในเมื่อเขาไม่ประทับลงมาอาจารย์โอก็ไม่รู้จะทรงอะไรก็คือทรงตัวเองทรงคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีทำในสิ่งที่ ถูกใจแล้วคือถูกต้องให้เยอะที่สุดอะไรที่เกิดกรรมติเตียนมาหรืออะไรมาก็แล้วแต่เราแค่ไขที่ตัวเราเราไม่เคยไปโทษใครทุกวันนี้อะไรทำได้นะครับเราก็ทำให้ลูกศิษย์อะไรทำไม่ได้เราก็ไม่ทำนะครับอย่างผู้หญิงคือสักต่ำจากเอวอาจารย์โอไม่สักให้ลูกศิษย์ผู้หญิงนะครับผมทุกวันนี้สักต่ำจากเอวคือไม่สักให้ลูกศิษย์ผู้หญิงนะครับถ้าผู้ชายสักได้แต่พิจารณาในการสักยันต์เพราะทุกวันนี้เรามีพื้นฐานมีมาตรฐานในความเป็นเราเราไม่ตามไกลเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราใจดีเกินไปกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ว่าเราทำแล้วอะไรที่ไม่เข้ามากระทบกระทั่งเรามันก็น่าจะทำแต่อะไรที่เราทำแล้วเกิดการกระทบกระทั่งตามมาทีหลังเราว่าเราแก้ไขที่ตัวเราและแก้ไขที่ตนเอง เพื่อดับสภาวะของกองทุกข์ภายนอกที่เกิดขึ้นก็มากระทบกระทั่งภายในเรานะครับตรงนี้ก็ถือว่าหลักความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็ไม่ได้ดั่งใจ 100% แล้วอาจารย์จะไปได้ดั่งใจใคร 100% ก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่การที่เราแก้ไข ที่ต้นเหตุเกิดจากอะไรความทุกข์เกิดจากอะไรเราดับตรงนั้นก็แค่นั้นเองนะครับเราไม่โทษใครเราโทษตัวเองถ้าเราทำดีอยู่แล้วเราก็ทำดีต่อไปอะไรจะแก้ไขได้เราก็แก้ไขที่ตัวเรานะครับตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันและก็ไม่ทับถมกันนะครับมีอะไรแนะนำกันไปน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังใหม่ทีหลังนะครับผมนะครับก็ขอขอบพระคุณสำหรับศิษยานุศิษย์ หรือว่ากัลยาณมิตรที่ติดตามอาจารย์โอจนถึงปัจจุบันนี้นะครับตรงนี้ก็นะครับกราบขอบคุณมากนะครับผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดถูกใจติดตามใน YouTube นะครับเพื่ออาจจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่ฟัง ไปหรือว่าเราสามารถ เขาเรียกว่าวิสัชนากันได้ในคำพูดหรือว่าสามารถแนะนำกันได้ในคำพูดหรือว่าการกระทำหรือพฤติกรรมอะไรก็ดีแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็สามารถติเตียนกันได้แนะนำกันได้นะครับคุณจะยอมรับหรือว่าน้อมรับในคำติเตียนหรือว่าคำเยินยอทุกอย่างเราแก้ไขได้เพราะคนเราไม่เคยมีใครที่ไม่มีความผิดมาก่อนทุกคนมันมีดีและไม่ดีมันเป็นเรื่องธรรมดามันปะปนกันไปอย่างพระอรหันต์กว่าจะสำเร็จอรหันต์ได้ท่านก็ผ่านอะไรมามากมายเกี่ยวกับเรื่องติเตียนแต่ต่างกับปัจจุบันนี้เพราะโลกเทคโนโลยีทุกวันนี้มันถึงกันหมดนะครับก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีที่เป็นกรอบป้องกันกันไปว่าอะไรดีคือดีอะไรไม่ดีก็ไม่ดีแต่แก้ไขที่ต้นเหตุการระงับเหตุคือแก้ไขที่ต้นเหตุเท่านั้นก็แค่นั้นนี่เองนะครับทุกคนถ้าระงับที่ต้นเหตุได้ทั้งหมดจะไม่มีความวุ่นวายในการติเตียนและกระทบกระทั่งกันแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ฝากติดตามกดแชร์ กดถูกใจกันด้วยนะครับถ้าฟังแล้วสบายใจนะครับสาธุทุกท่านครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์